เถ้าแก่น้อยที่ไหนชุดสีแดง
ชุดสีแดงเจเจมอ
เออเจเจมอ
เมื่อวานนั่นล่ะลงบ่ได้เลยล่ะหัวบ่เข็มไหลไหม
เอาพอเขียนที่ใส่อยู่บน
ก็เข็มอยู่ทั้งหันเดาฮักเดาเนี่ยคลิปไปติดเลี้ยงเนาะ
อืม
หมู่บ้านเนี่ยลงไป เพราะไปเบิ่งคลิปติดเหลืองเนาะ ทั้งหันม้วนไหล
เฮียแต่เฮียแต่แล้ว
ไอ้ว่าเพื่อนมาเดี๋ยวไปนั่งขังมาเถอะ
เว้าพืชเลยเอาเว้าเว้า
พี่เข็ม หลังจากที่เรารู้ว่าเราเครื่องดีเลย์เราจะไปช้าประมาณสามสิบนาทีบอกพี่เข็มหนูต้องใช้บริการพี่เข็มแล้วเด้ออ๋อโอเคไม่มีปัญหาเลยครับโอเค
ไปส่งบ่
หมายถึงว่าให้พี่เข็มดึง ดึงรออีกสามสิบ
อืม
อันนี้อะไรนี่
นาที
อืม
โอ้นี่ช่างเก
คือพอเข็มนะต้องเรียนเรียนเรียนอยู่คอนเสิร์ตหาน้องหญิงเพิ่มอีกสามสิบนาที
อ่า
เพราะว่าเครื่องดีเลย์
เครื่องดีเลย
ที่นี่
อือมันจะลง
คือสามสิบนาทีน่ะ ก่อนที่พวกหนูมาถึงน่ะ
เฮ้ย
พ่อเข็มต้องเล่นก่อนอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็เล่นเพิ่มอีกสามสิบที่เครื่องดีเลย์
แต่มันนคร
เขามาหอดเราอยู่ท่านี้แล้ว
มาหอดอีก
เราอยู่ท่านี้แล้ว
ไปอ่านบท
ลุงหญิงบอกว่าเดี๋ยวพ่อคืนน้ำลายอีกเด้อเพราะว่าเดี๋ยวลุงหญิงจะเหงาเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะก่อย
จะไปอ่านบทไหม
มันจะก่อยเห็นเห็นเดี๋ยวมีผู้ส่วนแน่
อะไรอย่างเงี้ย มันจะก่อย ต้องมีผู้ส่วน
อืม
เรา โอเคลูกว่าสัตว์
อืม
มันก็อยู่ห่างของพ่อเดินไป
อุ้งอิง ขึ้นแต่สลับกับ
ของพ่ออยู่นั่นสี่กิโล
สลับกับไอ้ ทีมรถแห่ขึ้นถ้าทีมรถแห่ขึ้นพี่
อืม
แล้วก็ขึ้น
เข็มจะต้องขึ้น
อ่า
อ่ะลงมาปุ๊บอุ้งอิงขึ้นเราก็ต้องขึ้น
เออ
สามชั่วโมงมือนั่นพอเข็มผู้เดียว
ใส่พลังว่าสั่นโอ้ย
กูจะไปเกมอ่ะ
ป้า
เต้นว่าสั่นไอ้เข็มอ่ะ
เต้นจนติดเลี้ยงกูเลย
แต่ว่าผู้ใดกับบ่มวนผู้ใดก็เล่นบ่มวนจำลองอีหลี
แม่นอีหลีแล้วพาอิงม่วนว่าสั่น
entertain เนาะ
ล้างหัวบ่ลงว่าซั่น
อุ้งอิง
คนก็ม่วนเนาะม่วนเนี่ย
อุ้งอิงบอก พ่อเด้าพ่อพ่อฮ้อนพ่อฮ้อนเมื่อยไปไหนเราก็ฮ้อนเมื่อยไปไหนเราก็เด้า หัวโอ้
อาที่เธอโพสต์ว่าเดอะแบกอะไรเงี้ยเหรอ
สุดยอดอีหลีพ่อเข็ม
ใช่ไหม
แดกแห้ง
ขับถาม